เกี่ยวกาดเอาล่ะ เพจแจ็คกี้แจ็คกี้ที่ดูกันทั้งหมด 4,208,000
เธอ เขาถามว่า what did you say อ่ะ
What did you say? เขาก็จะต้องอู้เป็นภาษาอังกฤษ
yeah อ่ะ เรามีลูกครึ่ง
แต่ว่ามันจะเป็นสำเนียงแบบว่าเมืองหน่อยได้ก็
ได้
Lady and gentlemen who watching right now,
อย่าปะปะปะเออ
you have to
เออ follow follow
open your Facebook first and then you have to search เนี่ยที่ไอปักหมุดไว้เนี่ย
อ่ะ yeah
พิชชีน้ำตาล FC
yeah
in your search ก็ไออีบอกอะอีเฟซบุ๊กนะโย
เออเออ Facebook Facebook อ่าอ่าอ่า
นะ and then you have to wait.
เออ เออ wait ก่อน
Wait ก่อน
เพราะว่า
เพราะว่า live IG อยู่
อย่า
สักกำหนึ่ง
อืม
just a minute รอหน่อย รอหน่อย อยากรักนะคนดี
อืม
ฉันมาทำอะไรที่นี่คุณ